สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ บริษัทซิงแสงนภานะคะ มีสินค้าตัวใหม่นะคะ เป็นสินค้าที่สุดปังยอดขายถล่มทลายมากเลยนะคะ วันนี้เรามาแนะนำนะคะ ทองคำแท่ง 0.1 กรัมนะคะ ตัวนี้เลยนะคะ ขายดีมาก ใครที่ เล่นโซเชียลมีเดียต่างๆนะคะ ก็จะเห็นทองคำแท่งตัวนี้เลยนะคะ ผ่านไลฟ์สดต่างๆนะคะ ที่คนซื้อไปแจกนะ หรือว่าซื้อไปจับฉลากนะคะ ตัวนี้เลยนะคะ ก็มาจากบริษัทซิงแสงนภานั่นเองนะคะ ตัวนี้เป็นทองคำแท่งน้ำหนักทอง 0.1 กรัมนะ เป็นทอง 96.5% นะคะ ตัวนี้เป็นรุ่นแรกเลยนะคะ ที่ทางบริษัทซิงแสงนภานะคะ ผลิตขึ้นมา เป็นทรงกลมนะคะ แล้วก็มีลวดลายมังกรนะคะ น้ำหนักปั๊มอยู่ที่ 0.1 กรัมนะคะ เป็นทอง 96.5% นะ หลังจากที่ตัวนี้นะคะ ยอดขายถล่มทลายไปแล้วนะคะ ทางบริษัทซิงแสงนภานะคะ ก็ผลิตอีกรูปแบบหนึ่งขึ้นมาเป็นรูปแบบนี้ค่ะ เป็นสี่เหลี่ยมนะคะ น้ำหนักทอง 0.1 กรัมเหมือนกันนะคะ อันนี้เลยเทียบกันให้ดูเลยนะคะ ก็สวยงามกันไปอีกแบบหนึ่งนะคะ แต่ว่าในรูปทรงสี่เหลี่ยมเนี่ยก็จะเป็นลวดลายปี่เซียะนะคะ ที่เข้ามา แต่ว่าน้ำหนักทอง 0.1 กรัมเหมือนกัน เป็นทอง 96.5% เหมือนกันนะคะ ใครที่เห็นแล้วสนใจอยากจะซื้อไปจำหน่ายต่อ หรือว่าซื้อไปเป็นของขวัญของฝาก หรือว่าของสมนาคุณหรือแจกตัวแทนต่างๆนะคะ ต้องการซื้อในเรทราคาเรทเยอะๆนะคะ ทางบริษัทซิงแสงนภานะคะ ขายส่งนะคะ ไม่ว่าจะ 50 ชิ้น 100 ชิ้น 500 ชิ้น 1,000 ชิ้นนะคะ หรือว่ามากกว่านั้นเนี่ย ก็สอบถามเข้ามาได้ที่ Line @snp999 ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งช่องทางนะคะ ไว้ที่ท้ายคลิปนะ อย่าลืมนะคะ คิดจะซื้อทองคิดถึงซิงแสงนภานะคะ ตัวนี้เลย 0.1 กรัมนะคะ